บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรซาลีนวะลาอาลีฮิวะซอบิฮิอัจมะอีน ร็อบบิศอลีศอดรีวะยัสลีอัมรีวะฮลุลอุกตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์เราขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงให้เนียมัตอันมากมายแก่เราโดยเฉพาะในริสกีในประจำวันนี้ ฉะนั้นในสัปดาห์นี้อยากที่จะนำเสนอกับพวกเรานั้นก็คือการบริโภคในยุคสุดท้ายนี้ ซึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ในซูเราะห์อัลบากอเราะห์อายะห์ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดซึ่งมีใจความว่าอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ยาอัยยูฮันนาสกุลูมิมมาฟิลอัรฎิฮาลาลันตัยยิบะ วะลาตัตตะบิอูคุตุวาติชชัยฏอนอินนะฮูละกุมอะดูวุมมุบีน ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ว่าโอ้มนุษย์เอ๋ย จงบริโภค ในสิ่งที่ดีๆที่อยู่ในแผ่นดินของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอย่าได้เดินตามแนวทางของชัยฏอนแต่ที่จริงนั้นมันคือศัตรู ของพวกเจ้า นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะ ให้เรานั้นได้ รับรู้ในสิ่งที่การ บริโภคนั้น ทำอย่างไรที่จะต้อง คำนึงถึงสิ่งที่ ดีๆนั่นก็หมายความว่าจะต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามหลักการของอิสลามนั่นเอง ในการบริโภคในปัจจุบันนี้สิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนั้นก็คือ ไม่เพียงแต่เฉพาะในการที่เรา จะมาโฟกัสกันเฉพาะในเรื่องของการบริโภคให้กับส่วนของร่างกายเพียงอย่างเดียว แต่นั่นหมายความว่าเราจะต้อง คำนึงถึงการบริโภค ในเรื่องข้อมูลข่าวสารในเรื่องที่จะให้ความรู้ความเข้าใจกับสติปัญญาเช่นเดียวกัน และที่สำคัญก็คือการที่เราจะต้องให้การบริโภคอาหาร แก่จิตวิญญาณของเรา จะต้องคำนึงถึง ความถูกต้องตามหลักคำสอนของอิสลาม เช่นเดียวกัน ฉะนั้น ในส่วนของร่างกายของเราก็ดีในส่วนของสติปัญญาของเราก็ดีในส่วนของ จิตวิญญาณของเราก็ดี ล้วนแล้วต้องการที่จะบริโภคสิ่งที่ดีๆเข้าไป แต่เมื่อหนึ่งเมื่อใดก็ตามนะครับการบริโภคตรงนั้นเป็นสิ่งที่ฮารอมก็จะส่งผลทำให้ร่างกายของเราก็ดีสติปัญญาของเราก็ดี แม้กระทั่งว่าจิตวิญญาณของเราก็ดีก็จะอยู่ในความมืดมนของการดำเนินชีวิตก็จะส่งผลให้ชีวิตนั้นมีความ ยุ่งยากลำบากในชีวิตนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจึงมาดูว่า หนทางที่จะทำให้การบริโภคของเราในปัจจุบันนี้นั้น ได้อยู่ในตามกรอบที่มีความถูกต้องนะครับที่ชัดเจนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บ่งบอกไว้อย่างชัดเจนแล้วสิ่งที่เป็นฮาลาลถูกต้องชัดเจนไว้แล้วสิ่งที่เป็นของบาเตนฮารอมนั่นก็มีความชัดเจนอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการแยกแยะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับให้อย่างชัดเจนเช่นเดียวกัน สิ่งที่จะทำให้เกิด การที่เราบริโภคนะครับไม่ว่าในส่วนของร่างกายก็ดีในส่วนของสติปัญญาก็ดีในในส่วนของจิตวิญญาณก็ดีเราจะต้องคำนึงในสิ่งที่ แหล่งที่มาจากหลักการ อิสลามนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ประการแรกเราจะต้องเป็นคนที่ เรียนรู้และก็นำมาสู่การปฏิบัติในสิ่งที่เป็นความถูกต้องชัดเจน การเรียนรู้จะส่งผลทำให้เราได้ทราบว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ฮาลาลหรือไม่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ฮารอมหรือไม่เราจะต้องเรียนรู้ให้ถูกต้องชัดเจน นะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เกี่ยวกับการเรียนรู้ในเรื่องของสิ่งที่เราบริโภคให้กับร่างกายว่าสิ่งนี้อิสลามอนุญาตให้เรา กินได้ไหมดื่มได้ไหม หรือแม้กระทั่งว่าข้อมูลที่ มีอยู่ในทุกวันนี้นะครับเรา ที่จะรับได้มาก แค่ไหนนะครับหรือแนวความคิดต่างๆที่มีอยู่หลากหลายในสังคมของเราทุกวันนี้ เราจะให้จิตวิญญาณของเรานั้นซึมซับสิ่งเหล่านี้ ได้อย่างไรที่จะให้มีความถูกต้อง เมื่อเรามีความรู้มีความเข้าใจนะครับเราก็จะต้องนำมาสู่การดำเนินชีวิตของเราตามครรลองของความรู้ความถูกต้องอันนี้ก็จะส่งผลทำให้เรานั้นสามารถมีชีวิตด้วยกับ ความถูกต้องนั่นเอง ประการต่อมาก็คือเราอาจจะต้อง ระมัดระวังในสิ่งที่อาจจะทำให้ สิ่งที่เราบริโภคโดยเฉพาะ ในยุคของดิจิตอล ยุคแห่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้ที่มาให้เราได้รับรู้อย่างสะดวกสบายโดยเฉพาะสิ่งที่อยู่ใน โลกโซเชียลนะครับซึ่งมีข้อมูลที่มากมายนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องแยกแยะให้ถูกต้องชัดเจนว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นข้อมูลที่มันมีความถูกต้อง แหล่งที่มา ถูกต้องหรือไม่นะครับถ้าหากว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มาจากอัลกุรอานมาจากสุนนะของท่านนบีนั่นหมายความว่าข้อมูลเหล่านั้นเป็นข้อมูลที่มีความถูกต้องชัดเจนเพราะฉะนั้นเราอย่ารีบร้อนในการที่จะ ด่วนสรุปในกับข้อมูลที่มีอยู่มากมายในเวลานี้ นะครับ ประการต่อมาก็คือเราจะต้องระมัดระวังนะครับในส่วนของ การโฆษณาชวนเชื่อมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระแสที่มาจาก ผู้ที่ไม่หวังดีเพื่อต้องการที่จะให้ได้รับผลประโยชน์ให้กับตัวเองนะครับอาจจะสร้างกระแสในด้านที่ ภาพลบนะครับเพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นผู้บริโภคนั้นจะต้อง ศึกษาดูก่อนว่าสิ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่นะครับอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ถูกต้องเพราะการที่เรา ไม่พยายามที่พิจารณาในสิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้เรามีอคติในสิ่งต่างๆที่เราจะพึงปฏิบัติได้ นะครับ ประการต่อมาก็คือในเรื่องของการบริโภคสิ่งต่างๆนะครับ จะฮาลาลหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า ต้นน้ำนะครับที่ได้มาเราถูกต้องฮาลาลหรือไม่นะครับการที่เราไปเอาสิ่งที่ฮารอมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การเงินที่อัลลอฮ์ทรงห้ามและก็นำมาจับจ่าย ซื้อของหรือ มากินมาดื่มในสิ่งที่ต้นน้ำที่ไม่ถูกต้องก็จะทำให้การมีชีวิตของเรานั้นเป็นสิ่งที่อิสลามห้ามเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นต้นทางต้นน้ำจะต้องฮาลาลถูกต้องและก็สิ่งที่ กลางน้ำสิ่งที่เราบริโภคอยู่จะต้อง ได้รับ สิ่งที่ฮาลาลด้วยถ้าต้นน้ำฮาลาลกลางน้ำฮาลาลก็จะทำให้การบริโภคของเราก็ถูกต้องเช่นเดียวกัน นะครับและก็ที่สำคัญก็คือเราจะต้องไม่ด่วนสรุปนะครับในการที่จะรับข้อมูล ต่างๆใน ที่มันเกิดขึ้นใน ความขัดแย้งในเรื่องของการแสวงหาผลประโยชน์ในทุกวันนี้ แต่เราจะต้องมีความเชื่อมั่นกับแนวทางของอิสลามที่จะให้เรานั้นเป็นผู้ที่ได้รับทางปลอดภัยและก็ได้รับความคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นหลักสำคัญของการที่จะบริโภคอย่างถูกต้องไม่ว่าจะเป็นส่วนของร่างกายส่วนของสติปัญญาส่วนของจิตวิญญาณเราจะต้องเป็นผู้ที่มุ่งมั่นในการศึกษานะครับก็ขอฝากคลิปนี้เตือนตัวของผมและก็พี่น้องว่าบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์